วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย dspm อายุ 42 เดือน หรือว่า 3 ปี 6 เดือน เด็กอายุ 42 เดือนจะมีทักษะอยู่ด้วยกัน 11 ทักษะ มีวิธีการประเมินเฝ้าระวังโดยพ่อแม่ผู้ปกครองเจ้าหน้าที่ครูและผู้เลี้ยงดูเด็ก และวิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองเจ้าหน้าที่ครูและผู้ดูแลเด็ก
ทักษะที่ 1 ยืนขาเดียว 5 นาที วิธีประเมิน แสดงวิธียืนขาเดียวให้เด็กดู แล้วบอกเด็กให้ยืนขาเดียวให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ วิธีฝึกทักษะยืนขาเดียวให้เด็กดู ยืนหันหน้าเข้าหากันและจับมือเด็กไว้ทั้งสองข้าง ยกขาข้างหนึ่งขึ้นแล้วบอกให้เด็กทำตาม เมื่อเด็กสามารถยืนขาเดียวได้ ให้ค่อยๆปล่อยมือเด็กเพื่อให้เด็กทรงตัวได้ด้วยตนเอง
ทักษะที่ 2 ใช้แขนรับลูกบอลได้ วิธีประเมิน 1. ยืนห่างจากเด็ก 2 เมตร 2. บอกให้เด็กยื่นแขนออกมารับลูกบอลแล้วโยนลูกบอลไปที่เด็ก วิธีฝึกทักษะ 1. จับมือเด็กรับลูกบอลโดยหงายมือ งอข้อศอก ใช้แขนโอบรับลูกบอล 2. ลดการช่วยเหลือลงจากจับมือเด็กเป็นจับแขนเด็กรับลูกบอลได้เอง 3. เพิ่มระยะห่างที่จะรับลูกบอลเป็น 1-2 เมตร
ทักษะที่ 3 แยกรูปทรงเรขาคณิตได้ 3 แบบ 1. รูปทรงกระบอกสั้น 2. รูปทรงสามเหลี่ยม 3. รูปทรงสี่เหลี่ยม วิธีประเมิน วางรูปทรงทั้ง 9 ชิ้นคละกันไว้ตรงหน้าเด็ก แสดงวิธีแยกรูปทรงให้เด็กดู ยื่นรูปทรงทั้งหมดให้เด็ก และบอกเด็กว่าลองทำเหมือนครูสิคะ วิธีฝึกทักษะ สอนให้เด็กรู้จักรูปทรง โดยหยิบรูปทรงกระบอกสั้นวางไว้ในจานที่ 1 และหยิบรูปทรงสามเหลี่ยมวางไว้ในจานที่ 2 ให้เด็กหยิบรูปทรงวางไว้ในจานที่มีรูปทรงนั้น ลดการช่วยเหลือเพื่อให้เด็กสามารถทำได้ด้วยตนเอง
ทักษะที่ 4 ประกอบชิ้นส่วนของรูปที่ถูกตัดออกเป็น 3 ชิ้นได้ วิธีประเมิน ให้เด็กดูภาพประกอบชิ้นส่วนที่สมบูรณ์ จากนั้นแยกชิ้นส่วนของภาพออกจากกัน วางไว้ตรงหน้าเด็ก แล้วบอกให้เด็กประกอบชิ้นส่วนของภาพเข้าด้วยกัน วิธีฝึกทักษะ 1. วางรูปที่ตัดออกเป็น 3 ชิ้น วางไว้ตรงหน้าพร้อมภาพต้นฉบับไว้ให้เด็กสังเกตรูปภาพนั้น 3. แยกรูปภาพทั้ง 3 ชิ้นออกจากกันโดยการขยายรอยต่อให้กว้างขึ้น ช่วยกันกับเด็กต่อภาพเป็นภาพเหมือนเดิม 3. เพิ่มความยากโดยการคละชิ้นส่วนของภาพทั้งหมด ช่วยกันกับเด็กต่อภาพเหมือนเดิม แต่ถ้าเด็กเริ่มทำได้แล้ว ให้เด็กต่อภาพด้วยตัวเอง
ทักษะที่ 5 เขียนรูปวงกลมตามแบบได้ วิธีประเมิน ยื่นกระดาษที่มีรูปวงกลมให้เด็กดู พร้อมพูดคำว่า นี่คือรูปวงกลม หนูลองวาดรูปวงกลมตามตัวอย่างดูซิ วิธีฝึกทักษะ วาดรูปวงกลมให้เด็กดู บอกให้เด็กวาดรูปวงกลมตาม ถ้าเด็กวาดไม่ได้ให้จับมือเด็กแล้ววาด เมื่อเด็กเริ่มวาดรูปวงกลมได้แล้ว พ่อแม่หรือผู้ปกครองให้บอกเด็กว่าหนูลองวาดรูปวงกลมแบบนี้สิคะ
ทักษะที่ 6 วางวัตถุไว้ข้างหน้าและข้างหลังได้ตามคำสั่ง วิธีประเมินและเฝ้าระวัง 1. วางตุ๊กตาในท่านั่งตรงหน้าเด็ก 2. ส่งก้อนไม้ให้เด็กพร้อมพูดว่า วางก้อนไม้ไว้ข้างหน้าตุ๊กตา หรือว่าวางก้อนไม้ไว้ข้างหลังตุ๊กตา 3. เก็บก้อนไม้ออกให้โอกาสประเมิน 3 ครั้ง วิธีฝึกทักษะ 1. ของเล่นหลาย ๆ ชิ้นที่สามารถวางข้างหน้าและข้างหลังได้ เช่น เก้าอี้ โต๊ะ ถ้วย ก้อนไม้ แสดงให้เด็กดูพร้อมอธิบายและชวนให้เด็กทำตาม 2. ถ้าเด็กไม่ทำตามหรือทำตามไม่ถูก แสดงให้ดูซ้ำพร้อมจับมือเด็กทำหรือชี้พร้อมกับพูดเน้นข้างหน้าและข้างหลัง 3. ขณะเล่นกับเด็กให้วางของเล่นที่คล้ายๆกันไว้ข้างหน้า1ชิ้นและข้างหลัง1ชิ้น ผู้ให้เด็กหยิบ เช่น หยิบรถที่อยู่ข้างหน้าเก้าอี้สิคะ
ทักษะที่ 7 เลือกจัดกลุ่มวัตถุตามประเภท ภาพ เสื้อผ้าได้ วิธีประเมิน วางวัตถุทั้ง 3 ประเภทคละกันลงตรงหน้าเด็ก แล้วพูดว่า เลือกอันที่เป็นเสื้อผ้า ให้หยิบเพียง 3 ชิ้น วิธีฝึกทักษะ วางเสื้อผ้าทั้งหมดให้เด็กดู แล้วบอกให้เด็กรู้จักเสื้อผ้าทีละชิ้น เช่น นี่คือเสื้อผ้า มีกางเกง เสื้อ ถุงเท้า ให้เด็กเลือกเสื้อผ้าทีละชิ้นตามคำบอก นำเสื้อผ้าไปรวมกับวัตถุประเภทอื่น และให้เด็กเลือกวัตถุ 2 ประเภท เช่น เสื้อผ้าและสัตว์ ทักษะที่ 8 พูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปใหม่ๆได้ วิธีประเมิน ให้ถามเด็กว่าก่อนมาที่นี่หนูทำอะไรบ้างจ๊ะ วิธีฝึกทักษะ ถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวันที่เพิ่งผ่านไป เช่น กินข้าวเสร็จ ล้างหน้า แปรงฟัน เข้าห้องน้ำ หากเด็กตอบได้ ให้ถามถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาระยะเวลานานขึ้นแต่ไม่เกิน 10 นาทีบ่อยๆ เพื่อกระตุ้นให้เด็กตอบ
ทักษะที่ 9 พูดขอหรือขอบคุณหรือให้ได้เอง วิธีประเมินเฝ้าระวัง ถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็ก ว่าเวลาที่เด็กต้องการหรือได้รับของจากคนอื่น เด็กสามารถพูดขอหรือขอบคุณหรือให้ได้หรือไม่ 2. ก่อนยื่นของให้เด็ก รอดูการตอบสนองของเด็กว่าพูดขอหรือไม่ เมื่อเด็กได้รับของแล้ว เด็กพูดว่าขอบคุณหรือไม่ 4. เมื่อเด็กมีของอยู่ในมือสังเกตหรือถามจากผู้ปกครองว่า เด็กเคยพูดให้ของคนอื่นหรือไม่ วิธีฝึกทักษะ 1. พ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กทำตัวอย่างการพูดขอขอบคุณให้เด็กได้ยินบ่อยๆ 2. สอนและกระตุ้นให้เด็กพูดขอขอบคุณให้ เช่น ฝึกลูกไม่ให้แย่งของ ให้เด็กพูดขอบคุณทุกครั้งเมื่อมีคนให้ความช่วยเหลือให้ของ ฝึกเด็กให้รู้จักการแบ่งปันและการให้
ทักษะที่ 10 บอกเพศของตนเองได้ถูกต้อง วิธีประเมิน ถามเด็กว่า หนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ใช้เพศของเด็กขึ้นต้นก่อน เพื่อให้หลีกเลี่ยงการที่เด็กพูดตามคำสุดท้าย เมื่อเด็กตอบแล้วให้ถามกลับไปกลับมา 3 ครั้ง โดยสลับเพศทุกครั้ง วิธีฝึกทักษะ สอนให้เด็กรู้จักความแตกต่างของเพศชายและหญิง บอกให้เด็กรู้ถึงเพศของสมาชิกในครอบครัว เช่น แม่เป็นผู้หญิง พ่อเป็นผู้ชาย
ทักษะที่ 11 ใส่เสื้อผ้าหน้าได้เองโดยไม่ต้องติดกระดุม วิธีประเมินและเฝ้าระวัง แสดงหรือถามจากพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลเด็ก ว่าเด็กสามารถใส่เสื้อผ้าหน้าได้เองหรือไม่ วิธีฝึกทักษะ ใส่เสื้อผ้าหน้าให้เด็กดู 2. นำเสื้อผ้าหน้าคลุมไหล่ของเด็กไว้แล้วจับมือขวาของเด็ก จากคอปกเสื้อด้านซ้ายยกขึ้น 3. ให้เด็กสอดแขนซ้ายเข้าไปในแขนเสื้อด้านซ้าย 4. จับมือซ้ายของเด็กจับคอปกเสื้อด้านขวาแล้วยกขึ้น 5. ให้เด็กสอดแขนขวาเข้าไปในแขนเสื้อด้านขวา เมื่อเด็กเริ่มทำได้แล้ว ลดการช่วยเหลือลงจนเด็กสามารถทำได้เองทุกขั้นตอน